ออกที่ไหนก็ไม่ได้ ไม่รู้เราไปไหนกัน เดิน เดินหาของกิน เริ่มแล้วนะตั้งแต่ ตึงๆมาเลย ตึงมาเลย กระดาษมาประทับ
เขาบอกว่าผักกูด edible fern fern เขาจะเรียกว่า edible fern ก็คือเฟิร์นต้นเฟิร์นที่มันกินได้ ก็คือผักกูด ปรากฏว่า เออป้านิดก็ดูว่า เอ่อตั้งแต่สะดุดครั้งแรกเรื่องผักกูด ตอนที่ป้านิดไป ญี่ปุ่น แต่มันก็นานแล้วก็กินขนมหวานญี่ปุ่นตัวหนึ่ง มันชื่อว่าวาราบิ วาราบินะคะ มันก็เป็นเหมือนวุ้นอะหยุ่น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 มันมันหยุ่นหยุ่นแล้วก็เออมันก็แปลกดีป้านิดก็ไม่ได้เพิ่งกินกินหลายรอบแล้วจนกระทั่งวันหนึ่งไปเจอผู้รู้ป้านิดก็เลยคุยกับเขาว่า เอ๊ะไอ้วาราบิเนี่ย ไอ้ความ เด้งดึงของเขาน่ะมาจากอะไร เขาบอกมาจากวาราบิชื่อนี้เลย ป้านิดก็ไปค้นว่าไอ้วาราบิมันคืออะไรปรากฏว่ามันคือผักกูด อันนั้นเป็นจุดแรกที่ป้านิดตื่นเต้นว่าฮะ ผักกูดเนี่ยเป็นเป็นซอสของการทำขนมญี่ปุ่นที่ชื่อวาราบินะคะอ่ะแล้วก็ลืมไปแล้ว แต่ก็ตื่นเต้นว่าเออผักกูดไม่ใช่แค่ที่เรารู้เรากินอ่ะ เรารู้เรากินเราก็กินเป็นผักสด กินเป็นผักยำกินเป็นผักผัด ก็ไม่ได้รู้อะไรมากกว่านั้น รู้แต่ว่าเขามีประโยชน์แน่นอน จนกระทั่งมาเจองานงานที่เขาพูดถึงเรื่องระบบบำบัด ว่ามนุษย์เราตัวเราเนี่ยเรามีระบบบำบัด แล้วระบบบำบัดนี้สำคัญมากคำว่าระบบบำบัดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวระบบอย่างนี้เรียกระบบบำบัด มันเป็นระบบของ การบำบัด หลายๆระบบเข้ามารวมกัน คือเป็นระบบ Defense System อ่ะก็คือระบบที่ปกป้องร่างกายเราห้าระบบมารวมกัน เรียกว่าระบบบำบัดป้าก็เออสนใจเรื่องนี้ แล้วป้าก็ศึกษาเรื่องนี้จนกระทั่งเจอว่าผักกูดเนี่ย มันเป็นผักที่ เขาเรียกว่ามันมันเขาใช้คำว่า stimulate คือเป็นผักที่ เอา อะไรนะ stimulate คือกระตุ้นผลักดันนะนะให้ระบบทั้งห้าเนี่ยแข็งขัน เออพอดีก็เลยสนใจ สนใจผักกูดขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยมันมันมันทำอะไรได้บ้าง ปรากฏมันเป็นผักแนวหน้าของฝรั่ง ที่มันจะอยู่ในแนวหน้า คือในในระบบห้าระบบที่เขาเรียก defense เนี่ยนะคะ defense system ก็มีที่เรารู้จักกันก็ระบบภูมิต้านทานนะคะ ระบบ angiogenesis คือระบบสร้างเลือดใหม่ แล้วก็ระบบไบ microbiome ก็คือระบบจุลินทรีย์ ระบบ regeneration คือระบบฟื้นฟู ฟื้นฟูร่างกาย ถ้าเราไม่มีระบบนี้นะ เราจะแข็งแต่เกิดนะคะ ก็มีระบบนี้ แล้วก็อีกระบบหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือระบบ D เขาเรียก ดี เอ็น เอ protection คือระบบปกป้อง ดี เอ็น เอ ของเราอะให้อยู่นาน ให้ทำงานไม่เพี้ยน เพื่อเซลล์จะได้ไม่เพี้ยน ก็ครบหมด เออป้านี่ก็เลยว่าเหรอ ระบบดีพวกเนี้ยผักกูดเนี่ยเขาดูแลหมดทั้งห้าระบบ ซึ่งมีไม่ผักไม่กี่ชนิดที่เขามี list นะคะ ว่าผักพวกนี้ดูแลระบบไหนระบบไหนระบบไหน ปรากฏเจอผักกูดเนี่ยดูแลทั้งทุกระบบเลย เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่สามารถดูแลได้ทุกระบบ ป้าก็เลยตื่นเต้น ป้าก็เลยเอามาพูดว่า เอ๊ะผักที่เรา อาจจะไม่เห็นความสำคัญของเขา อาจจะเห็นก็กินไม่แสวงหา หรืออะไรก็ตามแต่ป้าเนี่ยเห็นไม่แสวงหาเหมือนกัน แต่เห็นแล้วซื้อทีเยอะๆเลย คือรู้ว่าเขาเป็นผักหายากแล้วมาจากธรรมชาติ ผักกูดนี่เขาเป็นผักที่อยู่กับธรรมชาติจริงๆ ถ้าธรรมชาติไม่สะอาด เช่นน้ำไม่ดี แล้วก็ผืนดินไม่ดี ความชุ่มชื้นไม่เพียงพอ ผักกูดจะไม่เกิดเลย เพราะว่าที่ไหนที่มีผักกูด ที่นั่นก็จะเป็นตัวสะท้อนว่าบริเวณนี้ ถิ่นถิ่นตรงนี้ สะอาดนะคะ สะอาดเหมาะกับสุขภาพอย่างนี้ เหมือนกับ นกเงือก นกเงือกเนี่ยถ้าอยู่ที่ไหนก็แปลว่าป่าอุดมสมบูรณ์ ป้าดีใจมาก สวนป้านกเงือกเป็นแขกประจำ มาเยี่ยมเยียนดีมากเลย มาแล้วก็แต่ละตัวตัวก็ใหญ่นะ ปากก็ใหญ่ หายไปใต้ต้นหม่อน ป้าบอกทุกคนเลยว่า จงขอบคุณ จงขอบคุณนกเงือกที่ให้เรามีส่วน ช่วยให้นกเงือกเนี่ยมีอายุยืนนานห้ามไล่ ห้ามอะไรเขา นกเงือกก็จะมากัน สามสี่ตัว มุดเข้าไปในต้นหม่อน แล้วก็อิ่มแล้วเธอก็บินออกไป <laughs> ป้าก็มีความสุข แอบดูด้วยนะ ห้ามกระตกกระตาก เพราะว่านกเงือกมันจะไวมาก มันก็จะบินหนี อ่ะ คราวนี้เรามาเข้าว่าระบบที่ป้าพูดเนี่ยมันคืออะไรบ้าง เอาระบบแรกก่อน ระบบ angiogenesis คือระบบสร้างเส้นเลือดใหม่ ร่างกายของเราเนี่ยอัศจรรย์มากในกรณีสร้างเส้นเลือดใหม่ เพราะว่าพอเลือดของเรามีปัญหาเช่นเกิดอาการคลอต คลอตหรือเกิดอุดตัน ถ้าอุดตันเส้นนี้นะ ถ้าเรายังสามารถมีเส้นอื่นช่วยได้อยู่ เขาจะสร้างเส้นเลือดใหม่เลย อุด ข้ามบายพาส บายพาสโดยทำร่างกายผ่านตรงนี้แล้วไปต่อตรงนั้น เลือดเราก็จะเหมือนเดิม แล้วก็ถ้าเกิดอุดตันมากๆ เขาก็ทำ เขาทำตลอดเลย เขาบอกแม้แต่หัวใจของเรา บางทีเรารู้สึกว่าหัวใจไม่ค่อยดี แต่เราก็เออมันก็ยังพออยู่รอดได้ เราก็ไม่ทำอะไรเขา ในช่วงนั้นถ้าเราปรับตัวดี เพราะว่าการรู้สึกว่าไม่ดี คือเป็นการที่เป็นทรายเตือนว่า เนี่ยนะ การที่หัวใจเนี่ยเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลเขาเท่าที่ควร ถ้าเรากลับตัวกลับใจทันมาดูแลเขานะ เขาจะเริ่มสร้างบายพาส บายพาสขึ้นมาเลย ผ่าน ผ่านตรงนี้เข้าไปสู่เลือดหนึ่ง ถ้าเจอเด็กคนหนึ่งนะคะ เขามีปัญหาที่สมองอย่างมากเลย แล้วก็ปรากฏว่าเขามีปัญหาที่สมองตั้งแต่แรกเกิด ปรากฏว่าเขาก็อยู่รอดด้วยดีนะ ไม่มีอาการอะไรไม่เห็นอะไรเลย จนกระทั่งโตมาเป็นผู้ใหญ่เป็นสาวแล้ว อายุตั้งยี่สิบกว่า จะสามสิบแล้วเนี่ย วันหนึ่งอยู่ๆก็รู้สึกป๊อกไปในห้องน้ำแล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย จนรุ่งสางคนมาเห็น ก็ปรากฏว่าเอาไปตรวจปรากฏสมอง เส้นเลือด พอโตแล้วมันใช้สมองเยอะ เส้นเลือดสร้างไม่ทัน ไอ้ตัวที่อุดเนี่ยเป็นตา ปรากฏตรงที่อุดที่เป็นที่เป็นแบบแบบเป็นเหมือนเหมือนเป็นจุดที่เลือดไม่ผ่านเนี่ย มันมีเส้นเลือดเยอะมากเลยกระจายในนั้น เพื่อช่วยให้บายพาสตรงนี้ไปให้ชีวิตอยู่รอดได้ ก็เลยไม่ไม่รู้เรื่องจนกระทั่งเกิดเหตุวันนี้ก็โอ้โหอัศจรรย์ชีวิต เด็กคนนี้ควรจะเสียชีวิตตั้งแต่เด็กตั้งแต่คลอดแล้ว แต่กลับมีชีวิตมาจนอายุจะสามสิบหลังจากนั้นอันนี้ก็บอกว่าต้องต้องดูแลร่างกายอย่างมาก นี่คือระบบ angiogenesis เขาจะเป็นระบบอย่างอย่างบางคนเนี่ยเป็นเส้นเลือดขอดนะคะที่ที่น่องอันนี้ป้าเห็นที่น่องปุ๊บด้วยวิถีชีวิตด้วยอะไรก็ตามมันก็อุดตัน อุดตันแล้วขาจะไม่จะถ้าถ้าอุดตันแล้วขาจะไม่มีแรง แต่พอเอิญมันมีหลายเส้นพอมีหลายเส้นเขาสร้างเลยนะเปิดผ่านมา แล้วอุดอีกเขาก็สร้างอีกสร้างขาคนนั้นลายเลยนะคะ พอเปิดน่องขึ้นมาลายไปด้วยเส้นเลือด นี่คือ angiogenesis ทีนี้ angiogenesis หรือการสร้างระบบเส้นเลือดใหม่มันมีสองทาง ทางหนึ่งก็คือตัวที่ส่งเสริม ส่งเสริมให้มีการสร้างเส้นเลือดใหม่ ก็คือตัวส่งเสริมนะเป็น promo เขาเรียกว่า promotion คือส่งเสริมให้มีการสร้างเส้นเลือดใหม่ อีกตัวหนึ่งเป็นการต้าน ต้านการสร้างเส้นเลือดใหม่ ทีนี้ไอตัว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 ผักกูดเนี่ยมันเป็นตัวต้านการสร้างเส้นเลือดใหม่นะคะ มันต้านยังไงในการต้านเส้นเลือดใหม่ มันต้านอย่างนี้ว่าเส้นเลือดใหม่อ่ะมันจะต้านตรงที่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 จะเกิดเส้นเลือดใหม่ไปเลี้ยงพื้นที่ที่ผิดปกติ คือร่างกายของเราทุกคนอ่ะมีเขาเรียก microscopic microscopic ก็คือเซลล์เล็กๆที่มันเพี้ยนเล็กมากเลยนะ เล็กมากที่มันเพี้ยน เพราะมันอยู่ในเงื่อนไขอะไรเราไม่รู้เช่นการหายใจไม่ดีอยู่สิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษกินอาหารเป็นพิษเข้าไป ก็เกิดการการเสียสมดุลจนกระทั่งเกิด microscopic มันเป็นทุกคนเลยนะคะเขาบอกไม่มีใครไม่มีเซลล์ microscopic ไม่ว่าแต่ทำไมไม่มีอาการ ก็เพราะว่า anti angiogenesis คือเซลล์พวกนี้ต้องการอาหาร เขาเล็กมากจนจนตรวจไม่เจอต้องการอาหาร ทีนี้เมื่อต้องการอาหารปุ๊บเนี่ย ถ้าเขาเป็นตัวดี เซลล์ดี เส้นเลือดก็จะส่งอาหารมาให้เขา แต่เขาเป็นเซลล์ที่ไม่ดี ตัวไม่ดี ตัวนี้จะปิดกั้นเลย ตัวตัวระบบที่เขาเรียกว่า anti angiogenesis จะปิดกั้น แล้วก็ผักกูดของเราเป็นตัวกระตุ้นการปิดกั้นเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงเซลล์ที่ไม่ดี เพราะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราไม่เป็นมะเร็งเราไม่เป็นเนื้องอก ทั้งๆทที่เราก็มี microscopic อยู่ในตัว เขาบอกลองดูนะ ว่าดูคร่าวๆว่าไอ้ microscopic เนี่ยในคนอายุนะคะ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี จำนวนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากร ที่มีผู้หญิงของผู้หญิงนะคะ จะมี microscopic อยู่ที่เต้านม ผู้ชายอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี จะมี microscopic เนี่ยนะอยู่ที่อยู่ที่ต่อมลูกหมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผู้ชายมาสองคนหนึ่งคนต้องเป็นต้องมี แล้วก็ถ้าอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปไม่ว่าหญิงหรือชาย จะมี microscopic ที่ต่อมไทรอยด์ทุกคนนะคะ ที่เขาทำสำรวจตรวจมา ก็ตัวเนี้ยจะช่วยทำให้ชีวิตเราเป็นปกติ เพราะเขาจะตัดการสร้างเส้นเลือด angiogenesis ไปที่นั่นเขาจะเรียกว่า anti angiogenesis อันนี้คือผักกูดทำงาน มาดูระบบที่สองที่ผักกูดทำงาน ระบบที่สองคือระบบ regeneration คือชีวิตของเราอ่ะ พอมันพ้นพ้นสามสิบสี่สิบปีขึ้นมา มันก็จะเริ่มเขาเรียก degeneration คือเริ่มเกิดอาการเสื่อมนั่นเอง เสื่อมตรงนั้นเสื่อมตรงนี้โอ๊ยอายุมากแล้วเข่าเสื่อม ข้อเสื่อม หูเสื่อม ตาเสื่อม ฟันเสื่อม กล่องเสียงเสื่อม อวัยวะเสื่อม มันจะเป็นภาวะการเสื่อมจากการทำงาน แต่มันจะมีอีกระบบหนึ่งที่มาฟื้นฟูความเสื่อม เขาเรียกว่า regeneration ตัวนี้จะเป็นตัวฟื้นฟู ฟื้นฟูความเสื่อมเลย ทำให้ความเสื่อมนั้นน่ะลดลงก็คือเกิดการฟื้นฟูขึ้น อันนี้สำคัญมาก ปรากฏว่านี่ของเราเนี่ยผักกูดของเราช่วยในการที่จะ regenerate regeneration คือฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาได้นะคะ อันต่อไประบบที่เขาช่วย เขาบอก regeneration เนี่ยมันหมายความคือมันอย่างนี้ด้วยว่า อย่างที่ป้าเล่าแหละว่า แต่ทีนี้ร่างกายของเรา มันจะมีอายุไขของความของเซลล์ เช่นนี่นะที่เขายกตัวอย่างเซลล์เช่น เซลล์ลำไส้เล็ก จะมีอายุไขแค่สองถึงสี่วัน แล้วก็จะต้องมีการฟื้นฟู ผิวหนังของเราจะมีอายุขัยสองสัปดาห์ ก็ต้องมีการฟื้นฟู ถ้าฟื้นฟูได้ช้า ฟื้นฟูได้น้อย ก็เกิดภาวะที่เขาเรียกว่า degeneration คือเสื่อม แล้วก็เหี่ยวไปเรื่อยๆ เม็ดเลือดแดงของเรามีอายุสี่ สี่เดือนนะคะ สี่เดือน มันถ้าเราระบบ generate regenerative หรือฟื้นฟูของเราได้ เรากินอาหารดีๆให้เม็ดเลือดนะ ให้เลือดเขาสร้างตัวเขาเอง แบบดีทุกวันดีทุกวัน สี่เดือนเท่านั้น เลือดในร่างกายเราเปลี่ยนหมดเลย กลายเป็นเลือดใหม่ที่ดีนะคะ แล้วก็ไขมัน ไขเซลล์อะเซลล์ไขมันเนี่ย จะมีอายุในการที่จะฟื้นฟูอยู่ แปด ปี กระดูกนะคะ มีอายุ สิบ ปีเป็นต้นนั้นพวกนี้เนี่ยจะเกิดและดับ เกิดดับด้วยดี เกิดด้วยดีก็อยู่ที่ระบบการฟื้นฟู ซึ่งผักกูดช่วยเรื่องนี้ อันต่อไปนะคะ ไมโครไบโอม ไมโครไบโอมคือระบบโปรไบโอติกในลำไส้ของเรา ทำไมเขาถึงช่วย ถึงช่วยไมโครไบโอมนะ เพราะว่าในในผักกูดนั้นจะมีเมือก แล้วเมือกของเขาเนี่ยเป็นโพลีแซคคาไรด์ซึ่งมันเป็นพรีไบโอติก มันเลยกลายเป็นอาหารที่ดีของของไมโครไบโอมมากเลย ไมโครไบโอมมีผลต่อสมอง มีผลต่อร่างกาย มีผลกับความสมดุลในร่างกายทั้งหมด มีผลต่อระบบภูมิต้านทาน มีผลต่อระบบการสร้างเม็ดเลือด ไมโครไบโอมเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาก็ช่วยให้ระบบไมโครไบโอมของเราเนี่ยแข็งแรง พอแข็งแรงเสร็จสมองก็ดีระบบการย่อยก็ดีทุกอย่างก็ดีหมด เราก็แข็งแรงถูกไหมคะ ทีนี้เอามาอันต่อไป อืม immunity immunity ชัดเจนนะพวกเราจะคุ้นเคย